สืบเนื่องจากโรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้งตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีประสบปัญหาด้านบุคลากร และงบประมาณ ครูเกษียณพร้อมกันทั้งโรงเรียน เมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาทำให้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาอย่างยาวนานถึง 8 เดือนเต็ม ส่งผลให้นักเรียนเด็กเล็กชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 อาจต้องย้ายไปเรียนรวมกับโรงเรียนประจำตำบลปะอาว ต้องเดินทางรวม 6 กิโลเมตร เมื่อวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม 2565 เวลา 10:30 นาทีว่าที่ร้อยตรีอุดมร่วมรักผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะอาว รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้ง ในฐานะผู้บริหารและตัวแทนบุคลากรการศึกษาในพื้นที่ ได้ยืนยันต่อสื่อมวลชนและเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีว่า ทางผู้มีอำนาจหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง จะไม่มีการยุบหรือควบโรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้งแห่งนี้อย่างแน่นอน และจะเดินหน้าเพื่อให้ลูกหลานของเรา และผู้ปกครองได้รับประโยชน์สูงสุด โดยยึดนักเรียนและชุมชนเป็นศูนย์กลาง ทางด้านนายเชษฐาชัยศาสตร์ประธานชมรมสีแม่มูล เครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตนได้ติดตามเรื่องนี้มานานในหลายโรงเรียนของจังหวัดอุบลราชธานี มีปัญหาในลักษณะนี้ เมื่อนักเรียนมีจำนวนไม่ถึง 120 คน ก็จะมีนโยบายยุบควบรวม โรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้ง มีนักเรียนในปัจจุบัน 46 คน ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจน และเป็นเด็กเล็กมากๆ อยู่ในชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 มีถึง 80% ผู้ปกครองมีความเดือดร้อนกังวลด้านค่าใช้จ่าย และความปลอดภัยในการเดินทางเป็นอย่างมาก หากต้องย้ายสถานที่เรียน ตนได้เสนอการแก้ไขปัญหานี้ต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และสำนักงานเขตการศึกษาในพื้นที่ เพื่อจบให้ได้ในระดับจังหวัด ผู้บริหารสถานศึกษายอมรับว่าจะเร่งเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับผู้ปกครองให้ทั่วถึงสถานการณ์ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดทางราชการ ตั้งธงที่จะยุบโรงเรียน และเชื่อมั่นว่าท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งเป็นคนบ้านปะอาวเองด้วย จะทราบปัญหาเป็นอย่างดี และมั่นใจว่าโรงเรียนบ้านสร้างหมากแข้งจะได้รับการดูแลจากทุกภาคส่วน โดยยึดมั่นในแนวทางการพัฒนาจากผู้เรียนเป็นสำคัญ ในโอกาสนี้ตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนและสื่อมวลชนท้องถิ่น ได้เป็นตัวแทนประชาชนกล่าวขอบคุณผู้มีอำนาจหน้าที่ทุกฝ่าย และร่วมกันแบ่งปันสิ่งของน้ำดื่มแก่นักเรียนด้วย